สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีหลังหวยออกครับทุกท่าน เมื่อวานก็ทราบผลสลากกินแบ่งรัฐบาลออกแล้วนะครับ รางวัลที่ 1 ได้แก่ 434 503 งวดที่ผ่านมา 504 ทุกท่าน ขยับแต้มหนึ่งนะครับ สำหรับข้อมูลสองตัวล่างได้แก่ 89 คุณผู้ชมสอบผ่านกันไหมครับ มาทุกท่านมาดูแนวทางของอาจารย์ที่เข้านะครับ ไว้เป็นข้อมูลตามต่องวดใหม่ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเทพทันใจนะครับ ชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 98 ทุกท่าน ก็ลงไปล่างเข้าตัวกลับ ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชุดล่างของแอดวุฒนะครับ เลขเด่นของอาจารย์เข้าทุกท่าน เลขชุดให้มา 4 เข้า 1 นะครับ นั่นก็คือ 98 นะครับ เข้าตัวกลับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดใต้ฟ้านะครับ เลขเด่นตัวเดียวของอาจารย์มีเลข 0 เข้านะครับ เลขชุดมี 30 ทุกท่าน เข้าตัวกลับนะครับ หวยออก 03 ต่อมาจะเป็นแนวทางล่างชุดเต็มของแอดกลมนะครับ แนวทางของอาจารย์มี 89 ตรงๆ เลยทุกท่าน หวยออก 503 89 นะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางรูปแบบนี้นะครับ เลขชุด 2 ตัวของอาจารย์ท่านนี้มี 89 ทุกท่าน 89 ก็ลงไปล่างตรงๆ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางชุดเต็มล่างของแอด 9 มีนานะครับ แนวทางของอาจารย์มี 89 ตรงๆ ทุกท่าน แล้วก็มีแถมบนด้วยนะครับ ชุดหนึ่ง 30 ต่อมาก็แนวทางของบัวคำศรีนะครับ บัวคำศรีชุด 2 ตัวมี 89 ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแอดหนึ่งวิภาคนะครับ แอดหนึ่งวิภาคชุด 3 ตัวเข้าอยู่นะครับ แต่ว่าเป็นตัวกลับ ตัวเลขที่อาจารย์ให้มาก็คือ 053 นะครับ หวยออก 503 งวดใหม่มาแล้วทุกท่านตามต่อได้นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์โกสัมพีนักคำนวณ ข้อมูลล่างของอาจารย์เข้าอยู่ทุกท่าน ตรงนี้มี 98 นะครับ ส่วนข้อมูลบนของอาจารย์หลุดนะครับ เข้าแต่เลขวิ่งนะครับ มีเลข 3 ใบนี้เป็นแนวทางของแอดพนัชกรนะครับ แอดนอหนูรู้เรื่อง ข้อมูลชุดนี้ของอาจารย์เข้าล่างนะครับ ชุดเดียวของอาจารย์ที่ให้มาก็คือ 8998 นะครับ ตามนี้นะครับ ในส่วนข้อมูลบนของอาจารย์นั้นหลุดนะครับ หลุดไปตัวเดียวนะครับ ใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น 037 ต่อมาครับ แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ข้อมูลบนหลุดนะครับ ส่วนข้อมูลล่างของอาจารย์เข้าเลขเด่นมีเลข 9 เลขชุดมี 98 นะครับ เข้าตัวกลับ แนวทางของอาจารย์โกยบ้านไร่ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางโครงสร้าง 2 ตัวบนล่างชุดเต็มของแอดคมนะครับ งวดนี้แนวทางของอาจารย์เข้า 1 ชุดนะครับ ลงไปล่างเข้าตัวกลับ มี 98 ทุกท่าน ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน แนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ